สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี มือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ของเก่าไม่รู้จะขายยังไงแล้วนะฮะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ล่ำๆนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่วัดบางคลาน ผมดูน่ารักดีนะครับ องค์นี้เอาไปพันเดียวนะครับ หนึ่งพัน จอบเล็ก วันนี้เอาพันสี่ร้อยบาทนะครับ จอบเล็กพ่อเงิน วันนี้หลุดๆให้ เนื้อโลหะทองผสม รอยใช้หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ น่ารักดีนะครับ หน้าชัด แข้งตรงนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นที่ไหนนะ พระพิฆเนศ ใต้ฐานมีจานนะครับ องค์นี้เอาหนึ่งพันถ้วน หนึ่งพันถ้วน ท่านใดดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หลวงปู่ศุข วันนั้นเหมือนจะไปลงคลิปพันห้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วันนี้เอาหนึ่งพันนะครับ วันนี้แบบคัดมาให้แต่สวยๆนะ อันนี้ก็หลวงพ่อเพชรนะ พิมพ์มีเสียน เอ้ย พิมพ์ผมไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ อันนี้เป็นหลังยันหลุมนะ จะมียันนูนกับยันหลุมนะครับ นะบางองค์เขาก็จะเป็นแบบว่าไม่มีเสียนใช่ไหม แต่องค์นี้มีเสียนนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเพชร ต่อมาเต่าเนี่ย เต่าผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องเล่นเป็นหลวงพ่อเงินหรือเปล่านะ เต่าตัวนี้ขอ ขอพันห้าร้อยได้ไหมนะ เต่าตัวนี้นะ น่ารักดี เต่าขนาดบูชานะ ถ้าเทียบกับมือก็ ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่มีหลวงพ่อเงินนิยมเนื้อขาวๆด้วยนะครับ องค์นี้เอาพันเดียวนะ ต้องเป็นนิยม เอ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเนื้ออะไรนะครับ ล่ำๆนะ หลังตรง ท่านใดดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ <coughs> นะผมชอบนะพระที่ช่อเป็นเนี่ยรอบๆช่อจะเป็นแบบหลุมอะไรเงี้ยนะครับเหมือนในหนังสือดีต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำองค์นี้เอาวันนี้ลดให้นะครับเผื่อท่านใดหลงเข้ามาดูเอาพันเดียวนะครับขี้ตาฐานบ่อทองคำปกติเปิดไว้ สองพันห้าร้อย สามพัน ฟอร์มสวยอีกหนึ่งองค์อย่าให้ได้หลุดนะครับองค์นี้ถ้าหลุดไปราคาจะขึ้นแน่นอนวัดขวางนะครับแท้ดูง่ายทันยุคพ่อเงินด้วยนะครับฤาษีพิมพ์ปั้นเอาไปพันเท่าไหร่ดีจะเอาพันห้าเท่าไหร่เมื่อกี้เอาขอพันสามร้อยบาทแล้วกันนะครับฤาษีพิมพ์ปั้นหลวงปู่ศุขสวยกว่านี้ก็ไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหนแล้วนะครับมีจานด้วยคลิปนี้เคยลงไปหลายราคามากแต่วันนี้มาหลุดให้นะครับซ้อมก่อนปีใหม่ <laughs> เต่าเรือนพ่อเงินเอาพันห้านะครับถ้าท่านใดดูแลชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมเต่าเรือนต่อมาเป็นเหรียญปู่เอี่ยมตอนแรกผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาเป็นอันนี้เลยนะซื้อมาเป็นเนื้อเงินนะผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมเอาพันเดียวพันเดียวพันเดียวหลวงปู่เอี่ยมต่อมามีวัดขวางด้วยนะวัดขวางมีนิยมกับขี้ตาวันนี้หลุดๆให้นะครับท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ดูประจำนะก็วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับเอาไปองค์ละเท่าไหร่เท่าไหร่ดีอันนี้ลดไม่ได้นะ เอฟ ซี ขอองค์ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับขอองค์ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทพิมพ์นิยม B นะครับฐานสูงพิมพ์ B หายากมากนะครับตอนนี้เดินตลาดแทบไม่เจอแล้วนะครับ เอฟ ซี ถึงกับโทรมาบ่นเลยนะว่าทำไมไม่เจอแป๊ะยิ้มสักทีนะครับก็ไม่ได้เจอบ่อยนะครับอย่างที่บอกไม่ใช่ว่าเดินแล้วจะเจอทุกสนามทุกนัดนะครับองค์นี้พิมพ์ขี้ตานะโหเก่าเก่ามากนะครับ โคตรเก่าเลย ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อนิยมนะ จริงๆองค์นี้ได้มาโอ้นานหลายปีแล้วนะ ดูน่ารักดี นิยม A นะผมว่าจริงๆดูเป็นนิยม นิยมบางคลานนะ ไม่ใช่นิยม A หรือเปล่านะดู ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็น A หรือเป็นมือรองนะ ดูเป็นพิมพ์นิยมแล้วกันนะครับ <laughs> พระเขาล่ำๆดีนะ <coughs> ต่อมาอีกหนึ่งองค์นะ เขาน่าจะทำเป็นขี้ตาพิมพ์แต่งห้วยเขนหรือเปล่านะ องค์นี้ เหมือนจะ ถ้า ถ้ามองพิมพ์เขาเนี่ย เขาคล้ายพิมพ์ขี้ตาวัดห้วยเขน อืม น่าจะใช่นะครับ ก็พิมพ์แต่งนะ ถ้าท่านใดชอบก็ปิดได้ อันนี้เอา เอาพัน พันสองนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินอุ้มบาทท่ามาไฟเนื้ออย่างนี้ เอฟ ซี ไปเดินหาไงก็ไม่เจอนะครับ เนื้อหาที่เหมือนในหนังสือนะ พิมพ์อุ้มบาทนะ ถ้าพิมพ์นี้ไม่ ไม่อุ้มบาทนะ ผม ผมจะชอบกว่านี้นะ แต่พิมพ์นี้เขาแปลกไปหน่อย เป็นพิมพ์อุ้มบาท เอาพันเดียวนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบองค์ไหนก็สามารถทักมาปิดได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ